สามชุดหมู่บ้านนี่ จังว่าหมู่เจ้าสิใส่ได้อยู่ติ ซั่นดอก
ถ่ายคลิปบ่ได้บัดนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอา สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะเพื่อน เพื่อนสาวจ้า
เนี่ย ชุดละ 150 เจ็ดชุด
ค่ะ อันนี้ก็มีคุณแม่ป้าเพิ่นกำลังเตรียมอีหยังก่อนนี่แม่ป้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าให้
เสื้อผ้าให้ลาวติ เสื้อผ้าแบบว่าขนมาเบิด แต่ว่าเป็นตู้สองตู้พี่น้องค่ะ ตั้งว่าบักหลาย จักสิใส่อันใดแน่หลายให้
ลูกหลานผู้ใดอยากได้เสื้อตัวใด
บ่ เพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ตั๊ว ประเพณีบ้านเฮา เพิ่นกะสิเอาใส่กะลัง แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ย ใส่กระเป๋า นี่ก็กระเป๋าอันนี้ก็ อันนี้กระเป๋าอันนี้มีแต่ชุดไหมค่ะพี่น้อง อันนี้มีแต่ชุดไหมให้ลาว เป็นชุดไหม ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้ก็คือหมายถึงให้หลวงพ่อเพิ่น เฮาเอาไป
เด้อ เด้อ
จักอยู่ จักอยู่ จักอยู่
แต่สั่งเนาะแม่เนาะ คนละสั่งนี่ล่ะ
มันก็มีเสื้อผ้าอันเก่าแน่ อันใหม่แน่ อันดีแน่ อันบ่ดีแน่ อันบ่ดีเขาเจ้าก็สิเอาไปเผาพะนะ บัดนี้ อันซุมดีๆแน่เป็นผ้าไหมชุดไหม เพิ่นก็เอาไว้ให้หลวงพ่อเพิ่นซักอนิจจาให้ แล้วเฮาจั่งไปบูชามาพะนะ แล้วก็จั่งมาแบ่งลูกแบ่งหลาน ผู้ใดอยากได้ก็แบ่งกันเอา บูชาเอาพะนะ บูชามาแล้ว
นี่ซองเก่า
อันเป็นเสื้อเป็นผ้าลาวเนาะ
มาเฮ็ดได้ของมื้อนี้บ่ได้ มื้ออื่นบ่ได้ ได้คิดมาพี่
เอาเฮ็ดซอยกัน ผู้เฒ่าเก่าฮู้จักอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ดซอยทำพี่น้อง แม่สุภาพบ่แม่นผู้เฒ่าเด้
นี่ผู้เฒ่านี่แหละสิเฮ็ดอะ
เออ โอตี้เฒ่า เอาเป็นผู้เฒ่าติโต เฒ่า เออ เฒ่าก็เฒ่าซะซั่น อันนี้บ่แม่นผู้เฒ่า เฮ็ดบ่เป็น
เป็นผู้เฮ็ด
อันนั้นผู้สาวแม่น
อันนี้ผู้สาว บ่แม่นผู้เฒ่า
เอาไปบ่ซองมันทันได้เขียน เจ้าอย่าแกะ
อย่าไปแกะ
เขาเจ้าใส่ หรือเจ้าสิใส่ไป ไปเขียนเองติ
เสีย แล้วเบิ่ง เสียบ้าน
บ่ พี่ เขาเจ้าเก็บมารวบรวมกันไว้ อย่าไปแกะอยู่พุ่น
ให้บ้านอื่นเขาเจ้าเขียนเองเลยแม่
กางเกงยังสิเหลือ
เขาเจ้าเขียนไว้แล้วเด้
กางเกงก็เอาใส่ เอานี่มันหล่นก็เอาใส่กะลังนี่นะแม่ป้านี่ใส่ลังนี่นะ มึงสิใส่ถุงปุ๋ยนั่น มึงใส่ถุงปุ๋ยมันจังถือง่ายนั่น เอาผ้าใส่ถุงปุ๋ยนั่นน่ะ <laughs> พี่น้อง ประเพณีบ้านเฮาเป็นซี่ เสื้อผ้าแผ่นแพรผืนใดอันซักแล้วคือเอาไว้เลย บ่ได้รีดบ่ได้หยัง กะธรรมดาเนาะ เสื้อผ้าหลายๆ จักว่าผืนใดเป็นผืนใด ยัดใส่ถุงปุ๋ย เก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ยไปโลด พี่น้อง
ไอ้สายสามสี่ปุ๋ยอยู่ตัว
เก็บ
ถุงแบบนั้น
เก็บ ไอ้สาย เก็บมาให้ลาว เก็บมาให้ลาว บัดนี้กะจักหน่อยอ่ะ พี่น้องป้องปายมากะบ่มีเวลาสิมาเมี้ยนมาเก็บให้ลาว จักหน่อยพี่น้องมาหลายพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้กะแม่สุภาพบ่มีเวลาสิพักผ่อนเลย นอนว่าแม่นเอาค้อนทุบไว้ เก็บเนื้อเก็บตัวเก็บคิง บ่ได้กินฮอดยา
เขาว่าไหน
มันไผเนี่ย ลูกหลานไผนอ
อันนี้เฮาก็เอาโลดเนาะ ของเขา
เอ้า ลูกหลานไผนอเนี่ย
หมายถึงจังได๋เฒ่า
นี่ อันนี้ที่วางดอกไม้จันทน์น่ะ เฮาก็ต้องเอาไว้นี่ อันนี้เฮาก็เอาของเขาเจ้าโลดเนาะ
ค่ะ เพิ่นสิเอามาให้อีกอยู่
จ้า เพิ่นจะมาให้อีก อันนี้ ค่ะ เฮาก็เอาเลย
เฮาก็เบิ่งก่อนว่าอันใดเป็นตาพอบ่พอ เฮาจั่งหามาเสริม ที่ว่าเพิ่นสมทบมา เพิ่นก็สิเอามาให้ต่างหาก
อันนี้เฮาก็สิตั้ง
คันบ่พอเฮาจั่งหาใหม่
เพิ่นสิเอาช่อใหญ่มาให้อีก
ค่ะ ค่ะ เอาอาหารการกินหามาเด้อ บัดนี้เฮาสิบ่ได้กินข้าวซะก่อนติ ก่อนเฮาสิเมื่อยเนาะ
ก่อนเฮาสิเมื่อย
เอาแม่ป้าฟ้าวเก็บ เก็บแล้วยัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วฟ้าวเมี้ยนบัดนี้ เมี้ยนแล้วเฮาสิหาข้าวมากินบัดนี้
โอ้ย ใส่ปาก
เว้ยแม่ป้า เอาบ่เป็นหยังนี่ล่ะ แม่ป้ากับน้องกับนุ่งก็ถือว่าธรรมดา แม่น ซอยเหลือกัน
ชุดนี้สิเอาไว้
เพิ่นบ่ได้อีหยังดอก ซุมื้อสมัยใหม่
เออ สมัยใหม่
น้องไผ่ก็สมัยใหม่ แม่ป้าก็สมัยเก่า
ใส่นี่ ใส่สิลัง ใส่ลังไหนก็ได้ เอาใส่โลด
เออ เอาใส่ถุงปุ๋ยนั่นให้มันเต็มก่อนนั่น
ใส่
นั่น ถุงปุ๋ยนั่น กับใส่กะลังนี่พอ มันสิเบิดแล้วนั่น
มันหลายแล้ว
เออ
มีการเราแฮงเหมือนมักม่วน เราบ่มักถูก
ผ้าแพรดำนำ เอายัดใส่นำกันเลย ผ้าแพรดำ
เอาไปให้เราหยัง
เอาให้ลาวโลด ของลาวมีแต่ลาวมัดเบิดแล้วนั่น เออ ให้ลาวเบิด บ่อึดบ่อยาก ผ้าแพรดำข่อยเต็มตู้อยู่ บ่ยากดอก ให้ลาวโลด อันลาวใส่
อันหมู่นี้ไปใส่ลัง
บ่มีก็หาใหม่ไป
ใส่ถุงปี
บ่ต้องไปคิดอีหยังมากมาย บ่ต้องไปซีเรียส เครื่องใช้ของสอยเงินทอง อันใดก็บ่แม่นของเฮาดอกแม่เอ้ย เจ้าต้องคิดแบบนี้ อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของเรา
เต็มบ่
โตเฮาก็ยังบ่แม่นของเฮา มีแต่ร่างกายซื่อๆ บ่แม่นของเจ้าของ เพิ่นว่า อะไรก็ไม่ใช่ของเรา เอาไปนำ ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้จักแนว
เอาไปตั้งไว้ตีนเราเด่น
เหลี่ยมยุบยุบ
เอาตั้งไว้ตีนเราแล้ว หมู่นี้เบิดแล้ว เอาไปตั้งไว้นั่น
มันสิบ่อังโพดติ เอาไปไว้ทางพุ้นก่อนเปียง เอาไปซ่อนไว้ข้างๆ แม่เฒ่า อย่าฟ้าวเอามา
ตั้งไว้ตีนให้เรานำ
นั่นเด้ มันก็อังซั่นตั๊ว
พัดลมตัวนี้
จัดออกทีละโต จัดออก จัดออก เฒ่า จัดทางนั้นออกมาก็ได้ เอา
จัดไว้แล้วนั่นน่ะนะแตนเจ้าจัด
เอาเตรียมเสื้อผ้าให้เด้อ พ่อใหญ่การสงกรานต์ก็ได้ อันใดเก่าอันใดใหม่ข่อยก็ให้เจ้าเบิดนั่นล่ะ
บ่เอาไว้ดอก
ข่อยบ่เอาไว้ดอก บัดนั้นก็จั่งสิไปบูชามาให้ลูกให้หลานพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็เอาไป เจ้าอย่าเป็นห่วงเป็นใยเด้อพ่อเด้อ สิเตรียมให้หมดซุอย่างซุอันซุแนวนั่นล่ะ เกิบก็อยู่นำหนุ่มโจ ไม้กับแก๊บกับเกิบ เดี๋ยวข่อยสิจัดให้ บัดนี้เจ้าก็ต้องประสิทธิ์ประสาทให้อันลูกชายเจ้าเด้อ ให้หนุ่มเอดเพชรบ้านแพงเด้อ อาคมนำวงศาเนี่ย เจ้าต้องให้มันเฮ็ดเป็นเด้อพ่อเด้อ เพราะว่าบ่มีผู้สืบทอดเด้ เจ้าต้องดูแลมันนำ ลูกเจ้าคือเก่าล่ะพ่อ บ่แม่นลูกผู้อื่น บ่แม่น คือลาวคิดนำมันแหม มันมีปมด้อยแหม มันมีปมด้อย ลาวเหลือโตนมัน มันบ่มีคือหมู่
เออ
ไอ้คมนี่มันบ่มี
มันดีให้พ่อให้
มันบ่มีคือหมู่ มันมีด้อย
เออ
เหลือโตนซาด
เหลือโตนซาด
จั่งว่า ลาวก็ฮักมันอยู่เด้ แต่ว่าลาวก็บ่มักอันนี้ล่ะ
บ่ได้ เขาบ่มักอันเดียวเด้อ ไผก็ได้
บอกให้มันดีนั่นล่ะ
เอา เจ้าเบิ่งเอาเด้อพ่อเด้อ พี่น้องลูกหลาน ลูกเมียก็สิเฮ็ดให้สมหน้าสมตาพุ้นล่ะ เจ้าบ่ต้องไปอีหยังดอก ว่าแต่บอกหมู่ข่อย บอกลูกบอกเมียบอกพี่บอกน้องเฮา ให้ถืกหวยหมดซุคน เบิดทั่วโลกนี่ โอ้ มันคือสิดังระเบิดเถิดเทิงแต่เนาะบาด
มาบัดนี้ หิวมาบัดนี้
บ่ว่าสิแม่นหยังก็มาบอกในความฝันโลดเนาะ
เออ แล้วสิออกอายุนั่นล่ะ
อันสิอายุสิอีหยังก็แล้วแต่ พ.ศ. ก็แล้วแต่ละ เวลาก็แล้วแต่ ให้ลาวมาบอกในความฝันโลด
เออ เออ
จั่งแจ้งจั่งขาว ซื้อหลายโตก็เป็นหลายโตเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ นั่นคอยจัดไป
ให้เต้ากับข้าวบอกเขา
ไปแม่นเล่าอันนั้นเนาะ คือสิเป่งเลยเนาะ โอ้ย ตาเอ้ย
ไปกองสลากเด้อมื้อนี้
ค่ะ
มื้อนี้มื้ออื่นนี่ไปกองสลาก
บ่ ยังหลายมื้ออยู่
ค่ะ
ถ้าได้จับมันไม่อยู่
เอาจั่งซั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้อันนี้ก็มัดเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด
เฮ็ดดอก
เฮ็ดอันละ 20 อัน 20 อัน แล้วก็เฮ็ดเป็นมัด
อันนี้เอาถิ่มซะเปียง
แม่
เออ
เนาะ
ซิปแตกเหรอ
แม่เอาถิ่ม
โอ้ย ไม่หยังแม่
ซิปมันแตก แต่ว่าอันแนวห่อเสื้อลาวอะล่ะ
เบิดแล้วแม่นบ่
แต่ว่าก็เอาไว้ห่อก็ดี มันจั่งบ่ดำ เอาไปไว้
เออ
เสื้ออันนี้สิเอาไปไว้ให้หนุ่มโจเด้ เสื้ออันพระราชทานลาวนี่
เออ นั่นล่ะไว้หนุ่มโจห้อยไว้เฮียน
สิเอาไว้ให้ลูกชายหล่าลาว ต่อไปนี่ อนาคตข้างหน้าลาวสิมาอยู่นำลูกชายหล่าลาว
หามาเกิดนำเหล หามาเกิดนำลูกชาย
แม่นอยู่
ไอ้ลาวมาเกิดนำลูกชาย
เจ้าจะรักนี้ไว้อีกเรื่อง
ไปอ่ะ
นี่
เออ ผู้ดีอะล่ะ
เออ นั่นล่ะแม่ป้า ปิ้นไปทางเดียวกัน แม่ป้า ปิ้นไปทางเดียวกัน อันแนวกอมันแหม เห็นไหม เห็นไหม
เออ
ปิ้นไปทางเดียวกัน
อันเดี๋ยวเอาฟังบัด
แล้วก็แนวมามัดไว้ มัดอันละ
แล้ว
20
ก็ไปกวด 20 เนี่ยนี่แอบไปเปิดประตูไว้ถามมัน มันออกมาจากที่สี่พุ่นน่ะ เปิดประตูไว้ให้ไปกวดไปถามมันขึ้น
นี่ค่ะพี่น้อง เป็นการว่าแล้วช็อตหนึ่งไปแล้ว บัดนี้จักหน่อย
กวดอีหยังเลย
จักหน่อยกะสิ
เงือดหลาย
เฒ่าแตนแล้วไป เฒ่าแตนไปเบิ่งทางครัว หาข้าวมากินเฒ่า มันจั่งบ่เมื่อย กินมาแล้วแล้วก็แล้ว มีหยังก็หามาสู่กันกิน กินแล้วกะ
ไปเฮ็ดไปค่ะ
ถ้าเทื่อพี่น้องมา เฮาก็สิได้
เขามาเขาก็ได้
รับแขกรับคนตั๊ว
ย ยากนำกวาดเฮือนดอก
เอาค่ะ
กวาดบ่หลายดอก
เอาค่ะพี่น้อง พี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ
ไปกับไผ
พี่น้องฝั่งซ้าย สิเป็นพี่น้องแฟนคลับทั่วโลก ทั่วประเทศ ในประเทศ ต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องฝั่งซ้ายเนาะค่ะเนาะ เป็นอันนั้นซ้ำนั่นล่ะแม่ป้า เราก็มัด เอาถุงยางมามัดก็ได้ตั๊ว มีบ่
มาแต่เฮือนละ
ถุงหิ้ว เอาถุงหิ้วมามัดก็ได้ตั๊ว
ไปปุ้มเอาหั่น
แม่นหยัง
ใหญ่
มันปุ้มใหญ่หลายอีหลี จังว่าสิเฮ็ดใส่โต๊ะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อ
ให้เพิ่นแน่
บ่สิใส่แจกันนี่ไว้โต๊ะเนี่ย หาแจกันนี่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อ ที่มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมเวลาคุณแม่สุภาพไลฟ์สดนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้บ่ได้ไลฟ์เป็นกิจลักษณะดอก มันยากค่ะพี่น้อง จักหน่อยก็สิว่ารับแขก เดี๋ยวก็สิให้แม่เสี่ยวไปหาแนวมาอยู่มากินสู่กันกิน กินแล้วก่อนเฮาสิเมื่อย จักหน่อยพี่น้องมามันจะล้าเนาะ ก็มีแม่พิกุลพันธินา ก็แม่ดอกไม้หัดระวัง แม่ประสานสายหยุด แม่น้อยน้ำวงศา แม่แตน อิหยังล่ะ นามสกุลหยังก่อเฒ่า สิ้นบุตร แม่สมพิษ คำภาบุตร พะนะ
พะนะ พะนะ
<laughs> จักหน่อยก็กินข้าวกินน้ำค่ะ แล้วก็อันนี้แม่ป้าลาวก็เจ็บอีหยัง เจ็บเรียบร้อยก็บ่หามากินนี่ล่ะ อย่าไปนั่งเถาะโต๊ะนั่นน่ะ เฮาบ่แม่นแขกเนาะ เฮาเป็นไทเฮือนแหม มานั่งกินนี่ล่ะเนาะ สำบาย สำบาย พี่น้องขา แม่สุภาพก็บ่แม่นผู้เฒ่าแบบว่าสมัยเก่าปานใดดอก กับผู้เฒ่าสมัยใหม่แน่ สมัยเก่าแน่ ความรู้ก็บ่หลายดอก จบ ป.4 แต่ว่าก็พอฮู้นู่นนี่นั่นอยู่ ก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปอันเก็บเสื้อผ้าพ่อใหญ่สงกรานต์ <laughs> แต่ว่าพี่น้อง ม่วนผู้เฒ่าผู้โถเขาเจ้าก็ธรรมดาละ โสกันจักหน่อย ลางเทื่อก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย แนวใดบ่ดีก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ แนวใดอะบ่ดีก็เม้นมา ให้แม่สุภาพว่า เออ แม่สุภาพเฮ็ดอันนั้นเด้อ เฮ็ดจังซี่เด้อ หมู่เจ้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็บอกมาเด้อค่ะเด้อ เม้นมาค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่ากันค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ว่าคันเว้าบ่ม่วนก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ คือว่าล่ะ ผู้เฒ่าเก่าก็มี ผู้เฒ่าใหม่ก็มี เป็นซี้เนาะ สมัยเฮาก็เฮ็ดตามประเพณีบ้านเมืองเพิ่นนั่นล่ะจ้า จักหน่อยก็สิมีแขกเกือมาหลาย ก็สิกินข้าวซะก่อน สิเมื่อยสิล้าเนาะพี่น้อง มื้อคืนนอนปานค้อนทุบไว้ ย่างย่างมือ คันสมมุติว่าเฮาย่างนี่ ย่างตั้งแต่นี่ไปฮอดมื้อแลงนี่ สิไปฮอดไสหึ <laughs> สมมุติว่าเฮาย่างอยู่นี่แหม สิฮอดโกสุมบ่ <laughs> คันเฮาย่างเอาว่าจั่งย่างอยู่เฮือนเฮานี่แหม เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ จ้า บ๊ายบาย ไปก่อน